สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาครับท่านใดสนใจอยากกินมะเม่าเนาะ มานะครับ กำลังสุกนะครับผมเต็มต้นเลยนะครับ เปรี้ยวๆกันเลยครับผม ท่านใดสนใจนะครับมาครับผมนะ ลูกดกมากนะครับต้นนี้เนาะ ต้นที่เคยถ่ายมีติดลูกนะครับผม นะครับ เริ่มแก่แล้วครับเริ่มสุกแล้วเนาะนะครับผมนะ มีทุกกิ่งก้านนะครับผมนะ ดกทุกกิ่งนะครับผมนะ ดูนะครับ มาถ่ายโชว์ให้ทุกท่านชมเนาะ ดกมากเลยครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมนะท่านใดสนใจอยากลองทานลองชิมเนาะ ผลไม้ต่างจังหวัดนะครับผม ผลไม้พื้นเมืองเรานะครับผมนะลูกว่าไทยเนาะ อร่อยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ เริ่มสุกนะครับผมนะ ทานสดก็ได้นะครับจิ้มพริกเกลือเนาะว่าใส่ส้มตำหรือใส่ยำนะครับผมได้หมดเลยนะครับ ท่านไหนสนใจอยากลองทานนะครับเชิญครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับผมนะ นะครับลูกดกมากเลยนะครับผมนะ ดูพวงนี้นะครับผมนะ เริ่มแก่กันเลยเนาะ นะครับ โอ้โห ลูกงามๆกันเลยนะครับผมนะ ท่านใดสนใจอยากชิมนะครับมาครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับผม ไม่ได้ดกเฉพาะฝั่งนี้นะครับดกทั้งต้นนะครับผมนะ ไม่ต้องเดินเนาะ แค่กิ่งนี้กิ่งเดียวก็เก็บไม่ไหวแล้วนะครับผมนะ นะครับแต่ละกิ่งนี้ดกๆเลยนะผมนะ ดูนะครับขนาดว่ากิ่งล่างสุดเนาะนะครับ ยังมีลูกทุกกิ่งทุกซอกเลยนะครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมไปเปรียวกันเลยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบไปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมนะ สวัสดีครับ